สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะคะนี่เราอยู่กับกิฟกันอีกแล้ว ในเกม เซเลบikemen อีกเช่นเคยนะคะ ก็เราจะต่อกลับมาต่อกับในเรื่องของฮาคิสกิเรียวในบทที่สิบนะคะ ก็จะขึ้นบทที่สิบเอ็ดแล้วล่ะ โอเค <sighs> รู้สึกเหนื่อย เศร้ากับเรียวยังไม่หายเลยวะ ฉันจะไม่แต่งงานละ ฉันบอกกับพวกผู้นำบ้านฮาคิสกิแล้วด้วย จะไม่แต่งงานงั้นหรอ ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น เรื่องนี้จะพูดเท่า เรื่องเรื่องนี้จะพูดมีเท่านี้ล่ะ เรียวลุกจากเก้าอี้โดยไม่สนใจคำถามของนักข่าว หมายความว่ายังไงกัน ไม่เหมือนกับที่ยูกิโตะพูดเลย พอมองยังไปยังแผ่นหลังของเรียวท่ามกลางแสงแฟลชก็รู้สึกลนลานขึ้นมา ตอนที่เรเอะได้เข้าไปในงานแถลงข่าว อีกมุมหนึ่งของห้องนาโอยะยืนอยู่เงียบๆคอยจับตาดูความเป็นไปในงาน เอาเข้าจนได้นะ ยังมีเวลาเหลืออยู่จนกว่า เลยจนกว่าจะถึงงานประชุม พอคิดได้ว่าน่าจะมีโทรศัพท์เข้ามาปรากฏมีสายไม่ได้รับเข้ามาแล้ว ฮะ อะไรวะ นาโอยะมองไปที่โทรศัพท์แล้วโทรกลับไปยังอีกฝ่าย คุโรซากิใช่ไหม โทรศัพท์ไปแล้วหรือยัง อาริมะ ฉันดูงานแถลงข่าวในทีวีแล้วนะ ตกลงนี่มันอะไรกันอะ ถึงจะถามยังไงก็ตอบไม่ได้หรอกนะครับ คุณไซเซนกับกับฮาคิสกิได้จับมือร่วมงานกันแล้วไม่ใช่เหรอครับ งานที่จ้างให้เขียนขึ้นโดยเงินก้อนโตนั่นก็ใช้การไม่ได้เลยสินะครับ ฉันไม่คิดว่ามันจะจบลงอย่างนี้แน่นอน เพื่อที่จะได้ทุกอย่างมาจากไซเซน ฉันยอมแลกทุกอย่างมาแล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้ฉันจะพยายามใช้ทุกวิธี คิดไว้แล้วว่าจะต้องพูดอย่างนั้น อะไรวะ นาโอยะยิ้มออกมาอย่างคลุมเครือแล้วออกจากงานไปอย่างเงียบๆทั้งที่โทรศัพท์อยู่ มันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆเลย คนเยอะมากเข้าใกล้ไม่ได้เลย ฉันออกมาที่ล็อบบี้ อยู่ท่ามกลางสื่อมวลชนแล้วจ้องไปยังแผ่นหลังของเรียวที่กำลังเดินออกไป เรียวเดินออกไปด้วยสีหน้าเรียบเฉยท่ามกลางกลุ่มสตาฟที่คอยกั้นสื่อมวลชนอยู่ เขาจะไปแล้ว อะเรียว พอส่งเสียงเรียกออกไป ลีเอะกู เขาไม่ไอ้นั่นมันก็โจยพอสายตาทั้งคู่ประสานกันชั่วครู่เรียวก็ทำหน้าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นชิบหายแล้ว ทำไมทำอย่างนี้อ่ะ คุณจะทิ้งฉันไปไม่ได้นะเรียว อย่างนั้นสินะ ไม่รู้หรอกว่าทำไมเรียวถึงพูดออก พูดว่าจะไม่แต่งงาน แต่อย่างน้อยเขาคงไม่รู้สึกอะไรเกี่ยวกับฉันอีกสินะ พอคิดได้อย่างนั้นแล้วก็รู้สึกหัวใจชาไปหมด จู่ๆโทรศัพท์ของเรียวก็ดังขึ้นเรียวรับโทรศัพท์แล้วเดินไปยังทางออก ลาก่อนเรียว พอได้ยินส่งเขาอย่างนั้นแล้ว รู้สึกเจ็บปวดจนแทบจะล้มลง เอ๊ะ ชิบหายใครวะ เกิดอะไรขึ้นลิเอ มีอะไรเกิดขึ้นวะ รู้สึกว่าลางสังหรณ์เริ่มไม่ดีวะ มีลางที่ไม่ดีสักเท่าไหร่เลยนี่ เอ๊ะ พอจ้องไปที่เรียวที่กำลังออกจากประตูรู้สึกเหมือนมีบางอย่างหยุดตรงอยู่ตรงหยุดอยู่ตรงนั้นอะไร นั่นน่ะหมายถึงเรื่องนั้นสินะ อะ เรียว ฉันวิ่งออกไปทั้งที่ใส่ชุดใส่ส้นสูง โอ้โหเดี๋ยวก็หน้าของมัมหรอก เรียว ฉันวิ่งไล่ ฉันวิ่งไปอย่างสุดกำลังไล่ตามเรียวที่อยู่นอกโรงแรม มาทำอะไรตรงนี้น่ะ นกถูก <laughs> อยู่ๆ กูละขำลิเอจริงๆเลย ลิเออะไรของมันวะ หนุกถู <laughs> ผ่านไปผ่านไปหนุกหู ฮะ ขอดูโทรศัพท์หน่อยสิ อืม แล้วทำไมฉันต้องให้เธอดูของใช้ส่วนตัวอย่างนี้ด้วยล่ะ เรียวซ่อนโทรศัพท์เอาไว้ข้างหลังตัวเอง เอาหน้าให้ดูเธอหน้า มัววางท่าอะไรอยู่น่ะคนบ้า พอเถิดถอยไปนะ พยายามดึงแขนเขาออกมา ชิบหายแล้ว อย่างที่คิดไว้เลย จากนั้นก็คว้าโทรศัพท์ของเรียวเอาไว้ได้ พวงกุญแจหมาหน้าตาตลกที่ห้อยอยู่แกว่งไปมา ทำไมถึงยังใช้พวงกุญแจนี่อยู่ล่ะ อืม ชิบหายแล้วเรียวกู ก็มาเรื่องของฉันนี่ ก็เพราะต้องใช้โทรศัพท์สินะ อันนี้น่ะเหรอ ดีไซน์แบบนี้ผิดแน่ๆ ไม่มีตัวแล้วแถมตาทั้งถลนลงมาอีก จะยังไงก็ช่างเถอะนะ ก็แค่ของที่ระลึกน่ะ ถ้าไม่คิดอะไรก็น่าดีใจหรอกนะที่ยังอุตส่าห์ให้ใช้อยู่อ่ะ จะขอกลับไปคิดแล้วกันนะ ตอนนั้นเขาทำหน้าไม่ชอบใจเท่าไหร่นัก นึกว่าเขาจะลืมไปแล้วซะอีก เรื่องที่จูบแล้วก็เรื่องอื่นๆไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้วก็ได้ แต่ว่านะ ขอถามอีกคำถามเดียวเท่านั้น เรื่องนั้นน่ะ ฉันชอบดีไซน์นี้นะ แล้วไหนบอกไม่ชอบอะ ชอบงั้นเหรอ มองตาฉันแล้วพูดอีกครั้งได้ไหม ฉันยื่นมือทั้งสองไปจับหน้าเรียวให้หันมามองตรงๆ ขอร้องล่ะ ช่วยพูดออกมาตรงๆเถอะนะ ก็บอกแล้วไง โถเว้ย <laughs> ชิบหายเรียวกู มือที่ใหญ่ของเรียวจับที่หน้าของฉัน สายตาที่ร้อนแรงนั้นอยู่ตรงหน้า อยู่ตรงหน้าฉัน ใบหน้าที่จ้องมองมาอย่างซื่อตรง ก็เพราะว่ารักเธอนะสิ ผิดตรงไหนกัน ชิบหาย ไม่ อย่าจบอย่างนี้ โอ้ชิบหาย ในขณะที่ระหว่างอยู่เลยที่ขยับเข้ามาใกล้คิดถึง เดี๋ยวก่อนทำไมมันเป็นอย่างนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะ ชิ้นนี้มันจำนวนไม่พอ ฮะ อันไหนดีกว่ากันวะ ฮะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวตรงไหนดี อันไหนน่าเล่นสุด เดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> กิบบ้ากิบบ้า เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ เออ ใคร ถ้าผู้ชมคนไหนที่เศร้าก็สามารถสามารถบอกกิฟได้นะคะกิฟจะได้มาเล่นให้มันจบจบไป แต่แต่อันนี้เด็ดมากอะบอกเลย ไออันหลังอะ เฮ้ยมันคืออะไรวะ เลือก เลือกไอ้นั่นเนาะ เนื้อเรื่องเหรอ เออ เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันแล้วกันเนาะ โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ ชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe นะคะ ใครที่รู้ว่าเมื่อกี้คืออะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะ โอเค บ๊ายบาย see you ค่ะ